สวัสดีครับ ผมนายสะเทือน สรรพจักร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพละงู วันนี้ขอนำเสนอทีมงานอวทของวิทยาลัยการอาชีพละงู ที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลระดับชาติเมื่อปีที่แล้ว ผมมีหลักการบริหารวิทยาลัย ทำให้องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยประสบความสำเร็จและเข้มแข็ง เพราะเราเชื่อว่า นายก และทีมงานคณะกรรมการอวทคือผู้แทนของเด็กนักเรียนนักศึกษาทั้งวิทยาลัย เรา ดำเนินการจัดการเรียนการสอนวิชาการและวิชาชีพอย่างเข้มข้น ถือว่านี่คือ hard skill แต่สิ่งที่จะเสริมให้ลูกๆวิทยาลัยการอาชีพละงูของเรา มีเป็นคนดี มีจิตสาธารณะ เป็นมีภาวะผู้นำ เสริม soft skill ให้พวกเขา วันนี้ผมขอแนะนำนายกคนเก่า นายกโรสสุกัญญา นายกหกเจ็ด เป็นนายกของปีที่แล้ว ปีนี้สดๆร้อนๆนะครับ นายกคนใหม่ได้ผู้ชาย นายกอันวา ซึ่งเป็นนายกหกแปด ผมมีความมุ่งมั่นในการทำอวทของวิทยาลัยการอาชีพละงูให้ประสบความสำเร็จ เพราะเราเชื่อว่า การเรียนทำให้คนมีงานทำ กิจกรรมทำให้คนทำงานเป็น และนี่คือความมุ่งมั่นของอวทวิทยาลัยการอาชีพละงู จับมือไว้และไปด้วยกัน นำอวทวิทยาลัยการอาชีพละงู เป็นองค์การมาตรฐานดีเด่นระดับชาติของปีนี้ครับ
พวกเรารวมใจเป็นหนึ่ง